สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาซ่อมพัดลมนะครับพัดลมประจำตำแหน่งนะครับมันไม่หมุนนะครับมันใช้งานมานานนะครับ เริ่ม บูทมันเริ่มจะหมดอายุนะครับเนี่ยบูทตรงนี้นะครับมันจะมีแกนสวมอยู่นะครับผม ทีนี้มันเริ่มร้อนนะครับมันร้อนมันก็จะติดนะครับพอติดพัดลมเราก็จะไม่หมุนนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนเป็นแบบลูกปืนนะครับท่านผู้ชม จะมาใช้แบบลูกปืนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังฝาหลังมันนะครับ ฝาหลังนี่ผมแกะออกแล้วนะครับ มันเราก็จะ เอ่อมันเขาจะทำเป็นหุ้มๆไว้อะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทีนี้เราก็มาแกะให้มันแตกนะครับแล้วก็เอาบูทเอาเหล็กรัดมันออกนี่เป็นแกนนะครับ ก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดให้มันลื่นๆนะครับนี่คือลูกปืนครับ ลูกปืนนี่ซื้อมาไว้ได้สองปีแล้วนะครับ ซื้อมาชุดนะครับ ชุดหนึ่งใส่พัดลมไปแล้วเครื่องหนึ่ง ทีนี้ชุดนี้ไม่ได้ใช้ครับเอาทิ้งไว้สองปีแล้วครับ จะได้เอามาใส่ตัวนี้แหละนะครับ ก็ยังดีที่มันยังมี นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแกะข้างหน้าให้ดู มาแกะเอาบูทตัวข้างหน้าออกให้ดูนะครับ นี่คือบูทตัวข้างหลังนะครับมันก็มีผ้าสักหลาดมีแหวนรองนะครับ ใหม่ๆมันก็ลื่นดีนะครับแต่นานๆไปมันชอบติดครับติดที่บูทนะครับ ก็ ขอแค่เรามีครีมนะครับเราก็จะอุปกรณ์ก็คือครีมครีมแบบนี้ก็ได้หรือว่าครีม ปากนกแก้วก็ได้นะครับ นะครับเราก็แงะออกแงะออก คือตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ที่ผมสั่งมาในแอปนะครับคือมอเตอร์ตัวเดิมเขามันเจ๊งไปแล้วนะครับนี่คือมอเตอร์ใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ซื้อมาก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่ามันใช้ได้นะครับ เนี่ยครับพอเราแงะออกแงะออกมันก็จะหลุดออกอย่างนี้นะครับ หลุดออกแล้วก็ ดึงออกมานะครับเนี่ยครับเอาทิ้งไปเลยครับพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บขอบ เก็บขอบให้มันเรียบร้อยนะครับเราต้องเอาออกเอาให้หมดนะครับ นี่ครับ เอาออกให้มันหมดนะครับ พอเอาออก แล้วนะครับ ก็ เราก็จะสวมลูกปืนนะครับ เนี่ยเก็บให้มันเนียนก่อนนะครับเก็บออกให้มันหมดนะครับอย่าให้มันมีเศษนะครับถ้ามันมีเศษแล้วมันจะสวม ไอ้ลูกปืนยากนะครับ คือของท่านผู้ชมที่ ไม่อยากจะหมุนนะครับก็ ลองหมุนใบพัดดูก่อนนะครับแต่ถ้าหมุนใบพัดลื่นแต่ใบแต่ว่าเวลาหมุนไม่เร็วก็คือคาปาเสียนะครับ แต่ตัวนี้คาปาไม่ได้เสียนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับ เราก็จะฉีด น้ำยาอเนกประสงค์เข้าไปหน่อยนะครับเพื่อการนะครับเพื่อการเอาเข้าง่ายนะครับ ทีนี้ก็จะสวมลูกปืน มันก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ท่านผู้ชมมันก็เปลี่ยนไม่ยากนะถ้าเรา มีไขควงกับคีมนี้ก็คือทำได้เลยนะครับ นี่เราก็ค่อยๆครับ ดันเข้ามันไม่เข้าเราก็เอาออกใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เอออย่างนี้แหละ อืมตอนนี้เข้าแล้วนะครับกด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 ให้มันแน่นครับ กดให้มันแน่นนะครับ ทีนี้ก็สวมแกนนะครับ กดเข้าไป ก็ไม่ยากนะครับเนี่ย ได้แล้วฝั่งหนึ่งใส่แกนเข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะ ใส่ทุ่นเลยนะครับ เขาเรียกทุ่นอะไรเฮ้ยเขาเรียกฟินเออ ทุ่นก็คือตัวแกนนั่นแหละนะครับตัวนี้คือฟิน อาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ ช่างชำนาญการทางพัดลมนะครับ ทีนี้ก็จะใส่ลูกปืนในฝาหลังนะครับ ก็ ส่วนมากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านนะครับพวกพัดลมพวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็พอทำพวกเครื่องซักผ้า แก้ไขนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบกาต้มน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเงี้ยเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกนั้นเวลามันมีปัญหาผม จะไม่ซ่อมนะครับอันนั้นคือโยนทิ้งเลยซื้อใหม่นะครับเนื่องจากว่าซ่อมไม่เป็นนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะประกอบฝาหลังนะครับ ตอนนี้นี่คือ สวมฟินผิดนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ถูกทางมันมันถูกทิศถูกทางมันนะครับก็ต้องถอดออก สวมใหม่ หันข้างใหม่นะครับ ลองปิดฝาดูครับแล้วก็ลองโยกแกนนะครับเนี่ยนะครับผมจะจับ ฝาหน้ากับฝาหลังกดใส่กันไว้แล้วก็โยกแกนนะครับถ้ามันโยกได้อยู่แล้วก็หาแหวนรองนะครับตัวนี้ยังโยกได้อยู่นะครับโยกได้ประมาณสี่มิลนะครับ ประมาณครึ่งเซนนั่นแหละเออ อ่ะตีไปครึ่ง ก็ เราต้องดูให้มันดีๆนะครับปล่อยให้มันโยกเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาภายหลังนะครับ ลองโยกดูครับว่ามันต้องมันมีระยะรุ่นไหนนะครับ ทีนี้ก็ พอได้ระยะแล้วนะพอเรารู้ระยะรุ่นแล้วนะครับ เราก็จะหาแหวนมาลองนะครับ หาแหวนหาเศษอะไรก็ได้ที่เราหาได้ตามบ้านเรานะครับ หรือไม่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ผมแนะนำพวกเศษกระป๋องพลาสติกนะครับ พวกกระป๋องพลาสติกเราเอามาตัดกลมๆนะครับ แล้วเราก็เจาะรูตรงกลางนะครับ ลองลองลองออกมานะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะหาแหวนที่อยู่ในร้านเนี่ยครับ นี่นะครับ สีขาวเลย ผมจะลองใส่สองตัวดูก่อนนะครับ ลองใส่สองตัวดูก่อน ถ้ามันได้ก็เอาเลย ถ้ามันไม่ได้ก็ถอดออกตัวหนึ่งนะครับ คือมันเป็นงานดัดแปลงแล้วนะครับ เราก็ต้องค่อยๆลองดูครับ ค่อยๆทำ ใส่ลองไม่ได้ถอดออกนะครับ ถ้าได้ก็เอาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองสองตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะลองขันน็อต ขันน็อตให้มันแน่นดูนะครับ ว่าแกนมันจะหมุนได้ไหมนะครับ มันจะฝืดจะขัดจะติดอะไรไหมนะครับ ก็ขันทั้งสี่เลยนะครับ ขันทั้งสี่ตัว เพื่อความชัวร์นะครับ เอาให้แน่นทั้งสี่ตัวเลยนะครับเดี๋ยวรอขันให้แน่นก่อนนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูครับ ขันแน่นแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม ตัวนี้หมุน หมุนได้นะครับ แต่มีฝืดๆนะครับ ที่ใส่แหวนสองตัวนะครับ แหวนสองตัวก็ประมาณห้ามิลนะครับ วัดดูแล้วนะครับ ก่อนจะใส่ ประมาณห้ามิลกว่าๆนะครับห้ามิลนิดๆ ก็แล้วครับ มันรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับสำหรับการใส่แหวนสองตัว โยกไม่ได้เลยนะครับ แต่หมุนได้อยู่ แต่โยกเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะเอาออกครับ เอาออกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หมุนออกแล้วครับ จะเอาแหวนออกตัวหนึ่งนะครับ คือให้มันลุนได้นะครับ ลุนได้นิดนึงนะครับ โดยปกติพัดแกนพัดลมมันก็ลุนได้อยู่แล้ว มันขยับเดินหน้าถอยหลังได้นิดนึงอยู่แล้วนะครับ เขาไม่ได้ทำให้มันฟิตเปี้ยนะครับ แต่ถามว่าใส่เป็นระบบลูกปืนทำให้มันพอดีเป๊ะได้ไหม ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมขี้เกียจหาแหวนที่มันพอดีเป๊ะแล้วนะ ผมก็จะปล่อยให้มันลุนนิดนึงแหละ เอาออกตัวหนึ่งมันก็จะขยับได้อยู่ประมาณสองมิลนี่แหละนะครับ เอาแหวนตัวบางกว่าออกนะครับ เอาตัวหนา ตัวนี้ก็ทำให้ดูแบบไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยนี่คือทำเราก็ทำไปพร้อมกันเลยครับนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้แล้ว เราก็ประกอบเข้าไป ขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิม ก็ขันให้แน่นครับ ขันให้แน่นเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้แกะอีกแล้วแหละนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ลองแหวนหนึ่งตัวประมาณสามมิลนะครับ ก็ประกอบส่วนที่เหลือเลยนะครับ ประกอบส่วนที่เหลือเลยใส่ตัวสายนะครับ ตัวสายตัวนี้ใช้ทนมากเลยนะครับ เนี่ยทนกว่าที่อยู่ในฮาตาริอีกเนี่ย ฮาตาริในบ้านผมอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ ใช้ได้ประมาณปีดังแล้วนะครับ ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อเขาจะฟ้องเราไหมเนี่ย <laughs> ก็ปีหนึ่งก็คุ้มแล้วแหละครับ ตอนนี้ก็ได้ทดสอบแล้วนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ กล้องตัดไปนะครับ ก็เลยต้องตัดมาเป็นตอนเสร็จเลยนะครับ ถ่ายไปถ่ายมากล้องตัดครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกปืนพัดลมนะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ